ครับผม สวัสดีครับแน่ ครับ ครับผม อ่ะ ครับผม เดี๋ยววันนี้มารีวิวการเก็บสายสเตย์พุ่นแล้ว บ่มารีวิวดอกครับ มาฝึก มาฝึก เอา ลองเทสเบิ่งดู งัดลงไปเลย งัดลงไปเลย ระวังหนีบมือเจ้าของ ดันให้มันตรงๆ เวลาปลด นั่นแหละครับ นี่แหละสำหรับมือใหม่ครับผม เอาดึงบัดนี้ ดึงออกมา อ๋อ หนีบมือเจ้าของซะเนาะ เนี่ย งัดตรงแล้วก็ดึง เห็นบ่ ดึงออกมาจั่งซี้ ดึง ดึงออกมา จับดีๆ สองมือเนี่ย ให้มันแข็งขัน อึด บ่ได้ก็งัดลงไปไหม งัดลงไปอีก เอาเบิ่งดู เอาอีก มันพับเนี่ย ต้องให้ เห็นบ่ ให้มันตรง ให้มันตรง เห็นบ่ เบิ่ง เห็นบ่ มันยังบ่ตรง ถ้าตรงมันค่อยจะดึงได้ เอา นี่ กึ๊บ เอา ดึงเบิ่งดู ลองเบิ่ง เฮ็ดได้บ่ เอา อยู่ผู้เดียวเฮ็ดบ่ เห็นบ่ โอ้ย เป็นนี่หว่า โอเค พับอันนี้เข้ามา เก็บไว้ พับ กดแกล็บเข้ามา ระวังหนีบมือครับผม โอเค เอาไปไว้ในลังอะไหล่ ว้า เอามาห้อยไว้จั่งซี้ แล่นไปหลุด ปลดอันนี้ไปนำตัวยามย่าง ปลดสาย อ้าว นี่แหละครับ มือใหม่ครับผม ใหม่สดๆ ร้อนๆ ล้วนๆ เลยครับ <laughs> ฝึกไว้ ฝึกไว้ จะได้เก่ง โอเค เอานั่นไปใส่ก่อน อยู่ฝั่งนั้น เอานั่นไปใส่ลังอะไหล่ นี่ครับ ฝึกไปทีละสเต็ป ทีละขั้นตอน หลานมาช่วยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ โกลบอลเฮาส์ สาขาระยองครับผม มาส่งเหล็ก พอมีเวลารอเจ้าหน้าที่ดูโฮมทำงานก็เดี๋ยวฝึกเก็บสเตย์ เก็บเชือกไปพลางๆ ครับ ปลดออกมาแล้วก็ม้วน ม้วน ม้วนแน่นๆ นั่นละ นี้เป็นเหล็กเส้นพับครับผม สเตย์รัดข้างใน อันนี้ก็รัดเชือกประคองผ้าใบกันกระพือเฉยๆ ครับ แล้วก็รัดสเตย์หัวท้าย กันไอ้ชายผ้าใบปลิวเนี่ย กันชายปลิว นะ เอาแน่นๆ เด้อ เอาม้วนเก็บแม่ถ่ายอย่าง เออ โอเค ดึงแน่นๆไว้ โอเค เก็บเข้าไป เอาเรียบร้อยหนึ่งเส้นครับผม เส้นอื่นกะคือกันครับผม ไม่มีอะไรต่าง อ่ะ ปลดข้างหน้าเลยก็ได้ เอาเบิ่งดู เอาลองเบิ่งดู ครับ แม่นบ่ล่ะ ดึงทางนี้ เอา งัดปั๊บ ระวังหนีบมือเจ้าของ แข็ง หาวิธี ดึงก่อนไหม ดึงก่อนค่อยงัด ดึงขึ้นมา เออ งัดลงมันสิหนีบมือเจ้าของ เออ แล้วมันดังแก๊ก ซั่นบ่ ดึงมานี่ ดึงพรวด เออ ค่อยๆเอามาก่อน หาจังหวะ หาเหลี่ยม ลองดู ลองดู กึด เอ้ย เอาไหม นี่ ดึงให้สลักตัวนี้มันดึง นี่เห็นบ่ กด กดแฮงๆ เออ แล้วก็งัด เดี๋ยว เอาดึงไปนำ อึ๊บ แฮงๆ ว่าหั่น ต้องให้มันเหยียดตรง ถ้ามันพับมันบ่คายเด้ เออ ค่อยๆดึงมา เออ มาใกล้แล้วว่ามันดีดขึ้น เออ เอาอีก เอาอีก เออ ดึง เห็นบ่ เอา มาจับกล้อง สิเฮ็ดให้เบิ่ง ไปทางพุ้น ทางพุ้น จังซี่ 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 นี่ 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 เฮาก็ดึงจังซี่ก่อน กึดจังซี่เนาะ เฮาก็ดึงอันนี้ออกมา นี่ ให้มันตรง เห็นบ่ สังเกตได้บ่ มันสิตรงอะมันน่ะ เนี่ย เห็นบ่ เฮาก็ค่อยๆดึงมา บ่ได้ เฮาก็ดึงใหม่ มันแข็ง บ่เป็นคือคิดเลยวะเนาะ นี่ ปลดล็อกเฮา เออ แข็งแท้นี่ เห็นบ่ ถ้ามันเหยียดตรง มันสิได้องศามัน เห็นบ่ ตรงๆ เฮาก็ค่อยสิจับจังซี่ ปึ๊บ ปึ๊บ อีก หน้าดำหน้าแดงแรงไม่ออก ขึ้นยาก นี่ตัวยากตัวง่าย เอาไปเด้อบัดนี้ เอา กดอีกก้อนหนึ่ง เป็นยังไงวะ อยากได้ของใหม่วะ นี่เห็นบ่ มันบ่ตรง ดึงสลัก ปึ๊บ สลักมันบ่คาย ซี่ก็ได้ นี่ มักใช้ความรุนแรง จั่งซี้ ยามเฮาเก็บเฮาก็พับเก็บไป เห็นบ่เนี่ย มันกดยาก มันแข็ง มันต้อง เห็นบ่ เนี่ย เฮาต้องกดให้ไอ้สลักตัวนี้มันขึ้นมา เห็นบ่ มันกดบ่ขึ้น นี่มันเลยยาก ต้องหาน้ำมัน หาโซนิกมาฉีด กรึบ เอา โอเค ไป ม้วนพับไป โอ้ เหี่ยย้อยเหี่ยยางเลยพี่น้องเอ้ย กดม้วนฝั่งพุ้นละ ตอนม้วนนี่ ม้วนจบแล้วให้ตะขอมันหงายออกเด้อ อย่าให้ตะขอมันง่วมเข้า โอเคบ่ เข้าฮ่มแหน่ มันฮ้อน เออ โอ้ ให้บอกซุแนวหลาย เออ นี่เห็นบ่ ให้ตะขอมันจั่งซี้ โอเค ยามเฮาจับ เฮ็ดท่าจับเหวี่ยงดู เฮ็ดเป็นบ่ จับ บ่แม่น จับจั่งซี้ เอา มาถือกล้องเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดแรก เอา จับ นี่ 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 เบิ่ง นี่ เป็นหยังคือให้เอาตะขอไว้จั่งซี้ ลักษณะจั่งซี้ เพราะว่าบัดหายามเฮาโยนเห็นบ่ นี่เฮาก็สิได้เอาคล้องใส่อันนี้นะ คล้องใส่จั่งซี้นะ ยามเฮาโยนเฮาจับจั่งซี้นี่ จับจั่งซี้ จับแล้วก็โยนปึ๊บไปจั่งซี้ มือซ้าย ข้างที่เฮาบ่ถนัด ข้างที่เฮาบ่ได้โยน จับตะขอไว้จั่งซี้ อันนี้เฮาก็โยนปึ๊บไปจั่งซี้นะ หม่องนี้เฮาก็สิได้ขอนี่กลับพอดี ก็เลยให้เอาตะขอไว้ข้างนอกจั่งซี้เนาะ โอเค เอาไปเก็บ เอา เดี๋ยวเว้ากับน้าๆ เพิ่นแหน่ เป็นจั่งใด เมื่อยบ่
บ่เมื่อยครับ
บ่เมื่อยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆ เรียนรู้ ค่อยๆ ศึกษาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวต่อไปก็สิได้เบิ่งวิธีการรัด การจั่งใด การคลุมผ้าใบไปเรื่อยๆ ครับผม คลุมเหล็ก คลุมแป้ง คลุมจั่งใดเนาะ โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้กะฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ได้เวลาเฮ็ดงานแล้ว เห็นเจ้าหน้าที่เพิ่นเปิดแอร์ เปิดหน้าต่าง เปิดประตูแล้ว โอเคครับผม